กูยังเกลียดมันเลยกูเกลียดมึง
คนที่เขาต้องการพบ
ถวายบังคมพระยะค่ะ
ไม่ต้องไหว้กู เกลียดขี้หน้ามึงนะ เจอมึงก็ดีแล้วสอนทอง มึงกับกู มาประลองกันอีกครั้งหนึ่ง
พระองค์พระยะค่ะ เมื่อครั้งก่อนกระหม่อมฉันประลองตามพิธีการ มีองค์กษัตริย์เทพมนเทียนเป็นพยานรู้เห็น แต่ว่าครั้งนี้ มาท้ากระหม่อมฉันตัวต่อตัวแบบนี้ กระหม่อมฉันเกรงว่าถ้ากระหม่อมฉันทำให้พระองค์ได้รับบาดเจ็บ กระหม่อมฉันจะมีความผิด
ใช่หรือเปล่า แก้ตัวหรือเปล่าหรือว่ามึงกลัวกูเอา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 ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่ามึงกลัวว่ามึงทำกูเลือดตกยางออก มึงเกรงว่าจะได้รับความผิดเอาอย่างนี้ กูให้สัญญา ถ้าเกิดกูเลือดตกยางออกถึงขั้นเสียชีวิตมึงจะไม่มีความผิดต่อให้กูตายแล้วใครถามกูก็จะพูดคำนี้ ตกลงไหม
ตามใจพระองค์ก็แล้วกัน
รับไป อ่ะ แม่งเอากูคืนแน่ ถ้ากูพูดแล้วมึงจะเข้าใจ
พูดว่า
ขอโทษ ขอโทษ นะ วันนี้
เฮ้ย
ไม่มี
มาใกล้ๆ
กู กูถนัดเล่นลิเกไกลๆวันนี้
มาตรงนี้นี่
ไปก็ได้
มาตรงนี้นี่มาตรงนี้นี่
มึงเตรียมพุ่งแล้วอะ วันนี้ ไม่มีข้า ไม่มีเจ้า ไม่มีบ่าวไม่มีนาย จะมีแต่เพียงมึง กับกู เอย วันนี้ขอจัดวัดความเพียรเพราะกูไปเรียนมาท่าใหม่วิชาเพลงดาบลมลุกเดี๋ยวจะอัดให้จุกคอว่าใจ
เราไอ้เล็กไม่ถอยหล่นเมื่อมนทนมาท้าทาย
แล้วไง
กำลังอารมณ์เสียถ้าอยากเพลียเดี๋ยวจัดให้จะทำตามพระบัญชาเพราะกำลังหาที่ระบาย
กำดาบในมือให้เหมาะเมงเพราะข้างก่อนเองทำข้าอายวันนี้ชะตาถึงข้าตายเออเออเออ เออไอ้ซอนทอง อาจารย์ เป็นกำลังใจให้กับข้าด้วยวันนี้ข้าจะใช้เพลงดาบของท่านให้เกิดประโยชน์ เจอกู ไอ อาจารย์อาจารย์ กูทำได้แล้วโว้ย มึงเสร็จกูแน่ อ่ะ
ขอประทานอภัย
ตายซะละมั้ง เป็นเวลาเดียวกับที่แพรวพันธุ์เขาผ่านมาทางด้านนี้
ไปเร็ว ไปเดี๋ยวเราไป
เฮ้ย